สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขุนมาเด้อจ้าเด้อพี่น้องมื้อนี้พาเพจมิวสิกเพิ่นมากินน้ำยาแกงไตปลานะคะพี่น้องจ้าเฮ็ดเสร็จใหม่ๆเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เครื่องครบนะคะผักเครื่องเคียงบ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องมีแตงกวาแล้วก็มีอิหยังก็ถั่วฝักยาวแล้วก็
อืม
ถั่วงอกจ้ะพี่น้องจ้ามาเด้อจ้าเด้อมากินนำกันเดี๋ยวโคเลโคเลก่อนป้าตอนปลาไหม
จะ โกเลโกเล
สิกินเบิดบ่ล่ะ
โกเลมาจะเต็มถาดไปนี่โกเลแล้วแต่นี่โอ้โห
เบิ่งพี่น้องว้ายเสร็จขอบคุณ
จะอย่าข้นหลายเดี๋ยวมันจะคว่ำ
หนูใส่ผักกะหล่ำอยู่ข้างล่างเลยนะ
โอ้โห
เบิ่งพี่น้องเส้นโคเลโคเลค่ะ มาจ้ามากินด้วยกันป้ากินก่อนหนูเลยเอาพี่น้องจ๋าพริกแกงไตปลานะคะอ่านสูตรไตด้วยพี่น้องเด้อปรุงรสสำเร็จรูปนะคะพี่น้องจ๋าแพ็คหนึ่งนะคะ300กรัมนะคะราคารวมส่งอยู่ที่190
หอม หอมร้อยเลย
บาทด้วยค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ขนมจีนเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่เส้นยาว
ร้อย
เส้นเหนียวนุ่มขายดีค่ะพี่น้องจ๋าล็อตสุดท้ายนะคะเหลือไม่ถึงพันห่อเด้อพี่น้องเด้อโปรโมชั่นขนมจีนนะคะ3ห่อโอน3ห่อโอนจ่ายเพียง109 บาทเด้อพี่น้องเด้อส่งฟรีจ้ะพี่น้องจ๋านี่หน้าตาแพ็กเกจมันเป็นแบบนี้นะคะ นี่เอา
อืม
กินปัดที่นี่ นั่นเอาจานมาหนูจับเส้นให้พระเอกจับเส้นมาเป็นพี่น้องตักเครื่องเอาเองนะคะ เอ้ยมึงอุลัว
เอ องั้นแหละเมนเมนเมน
ไปของมัก ไป ตักเครื่องเอาปลาไปไหมอ่ะ
ไม่ต้องมันโอมปลามนกระจินได้เลย
มึงพี่น้อง อ่ะเอาเยียวก็ได้ นี่อ่ะเอาแบ่งกัน
ใส่มันใส่มันอะไรมันอะไรเนี่ยไปเลย
มันฝรั่ง
อร่อยมาก
หลาล่องเหมือนแล้วมันเทศกับมันฝรั่งมันฝรั่งอร่อยกว่าจ้ะพี่น้องจ้ะนัวคนดีนะฮะ
จริง ถูกต้องเลย
หอม
ความ อร่อยจริง
10,000พี่น้อง กินด้วยกันค่ะ
อืม
ทำได้ขอแตก
ต้องติดตำขนมจีนกิน อร่อย
ขอใส่เส้นหน่อยไปดีป่ะ ตัวบาทเดียวขึ้นหมดแล้ว
<laughs> ใจมากี่อ้ออ่ะ
กินเครื่องเอา
อืม
เครื่องบักหลาย
ผักอร่อยมาก
เครื่องยุ่งรางพี่น้อง สดเครื่องเหมือนกัน ปั้นปลา เป็นปลาโอด้วยค่ะ มีชิ้นปลาโอให้แล้วก็เนื้อปลาโอละเอียดนะคะ
ก็เลย โปรโมชั่นพิเศษมีไม่กี่วันมดกับมดเลย
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
ตักเขื่อนมันขึ้นมาเป็นนี้เลย ปาดโอ้โห
นี่ ไปเลยตักเครื่องเอา
พอเลยพอเลย
เนื้อปลาโอ
เดี๋ยวมันกินไม่หมด
ของหมักเพจมือจิกจ้ะ ปลาตักด้านข้าง
มันติดต้อง เรือฝักยาวหรือว่าเตียไร นี่อันนี้ก็ร้อย มะเขือ
ไข่มันเทศ มะเขือ เปาะพี่น้องถั่วฝักยาว แล้วก็หน่อไม้
ใช่
ในพริกแกงไตปลามันจะมีหน่อไม้ให้อยู่แล้วนะคะพี่น้อง ปรุงเรียบร้อยแล้ว มีเนื้อปลาละเอียดชิ้นปลาให้พร้อม ปรุงรสให้พร้อมยกเว้นเสียแต่ว่าพี่น้องผู้ใดมักกินเผ็ดกว่านี้แล้วก็กินเค็มกว่านี้นะคะ ก็ใส่เพิ่มไป ก็ได้เป็นหมอไปละ อุ่นว่ะ
คอย
เอาพี่น้อง คือองศานะป๊า รู้ไหม
36
หอนแห้ง กระหล่ำพี่น้องหลังห้องเดือนกระหล่ำ
ยัง
นี่ขนมจีนอยู่ตรงนี้นี่ คนกันโอ้ยมันขอสดมาใหม่กันเด้อ
ร้อน
โอ้ยนางตะโดนผึ่งมีลม สะออน เพื่อมาใส่ฟักทอง ก็ใส่ได้เด้อค่ะ เรื่องเอาฟักทองระวังฟักทองกับมันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใส่พร้อมกันหลายมันสิใส่น้ำกันทั้งสองอย่างมันสิเละเกินไปเนาะป้าเนาะมันจะข้นเกินไป ป้าอาจารย์มาเฮ้ยมึงพี่น้องเส้น
มันจะเละๆอ่ะไม่ร้อยเลย
แต่ว่าถ้าถามว่ามันยังแสบเนี่ยแล้วลองระวังมันเทศ
เนี่ย
กับมันฝรั่ง
สีเหลืองเริ่มมันเนี่ย
มันฝรั่งอร่อยกว่านะคะ
ไอเนี่ย
มันฝรั่งพี่น้อง
อร่อยจริง
อร่อยมันเฮ็ดให้ น้ำยาเฮาอ่ะเหนียวแล้วก็ข้น
ใส่ถั่วฝักยาวไปด้วยมันก็จะมี
แซ่บ
texture หน่อย แป้งมันเจ็บ ปิดเจ็บ แป้งมันเจ็บเถอะ
บ่เป็นเชฟก็เฮ็ดแซ่บพี่น้อง
ร่อย
ยุคสมัยนี้เนาะป้าเนาะ
ทำง่ายๆ
อีหยังก็ต้องไวต้องง่ายพี่น้องเพราะว่าทุกคน เฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆจังซี่พี่น้อง มามั่วโขกพริกแกงแต่ย่างตลาดก็เมื่อยบ่แห้งแล้วพี่น้อง
ไปนั่งตำพริกแกงก็ไม่ได้กินน่ะ
ยิ่งยุคนี้โควิดนำ
เสียเวลา
ซื้อไปโหลดแบบสำเร็จรูป ผักปุ่นก็มีแบบสำเร็จให้พริกแกงก็มีแบบสำเร็จให้ ไว้ ร้อยหาอะไร เอาไปที่หวะ ฟังมาเพลงมิวสิก ทำเป็นแกงก็ได้นะคะ เป็นแกงคลุกแล้วก็ข้าวสวยนะป้าเนาะ
ราดข้าว
ราดเขาพี่น้องทางใต้เป็นมากิน อันนี้เป็นพริกแกงทางใต้เลยค่ะ ขมิ้นกับขมิ้นใต้ ของใต้หมดพี่น้อง ยกเว้นคนเฮ็ด คนอีสานทำ พริกแกงใต้อ่ะมันไม่ได้เผ็ดแบบเป็นก็แต่แบบฮวงแบบพริกจริงๆที่พี่น้อง เขาเรียกว่ามันร้อนแรง มันเป็นเครื่องเทศเครื่องสมุนไพรนะป้าเนาะ
ไปกินแตงโมเป็ดวันนี้เลย ตั้มแบบว่าโอ้โห ใส่เต็มที่เลย
น้าปลาโอ มานี่หนูตักให้
ก็ไม่เอาเยอะแล้วนะก็เริ่มอิ่มแล้ว
อ่ะ
ขนาดเริ่มอิ่มนะ
ผีเส้นนี่ผี
ยังเป็นกะละมังเลย
ผีมันหลีอยู่ผีอ้วน เจ้าคือสีน้อมแพ้
โอ้ย
มีแต่ผักเลยพี่น้องนี่ เราใส่ผักกะหล่ำลาย นี่ เห็นป่ะจ๊ะมึงมวนอุ่ยตุย ป้าจับจานมาให้หนูหน่อยในของหนูอ่ะ หนูกินช่วยไง
ยังก็เลย บอกเอ๊ะมันยังก็เลย
ช่างกล้า หนูเอาเครื่องมาอ่ะเอาจานมา
อย่างเงี้ยก็ตัวเองไปจอดเลยบอกเอ๊ะหน่อย
มาคอยจับ
ลืมตัว กินนี่ไม่หมดอยู่แล้ว
ถ้าเฮ็ดพริกแกงว่าเป็นมันกับข้าวเนาะป้าเนาะ ถ้าเฮ็ดว่าเป็นมันกับข้าวบ่ถึงเครื่องเฮ็ดบ่ถึกสูตรมันกับข้าวแต่พี่น้อง
ปลากระสือดีๆไส้ปลานิลแล้วเนี่ยเนื้อปลาอร่อยมาก
ปลาหลากก็เลือกซื้อปลาโอเกตดีเด้อพี่น้อง
ซื้อตัวเป็นโล่อะ
ใส่ทั้งเนื้อปลา ชิ้นปลา
โอ้ลอย
แบบ
ไปลอยเหมือนกัน
นี่ผักด้วยนี่ กะหล่ำ ตักไปให้มันบุกนะอ้วน แซ่บ
ก้อยห้าแต่มันกินนี่
มันอร่อยใช่ไหม
เออ ทำไมลี่ลี่อยู่แถวนี้ทำไมเนี่ย หน่อไม้
แบบบอกเลยว่า
ชอบลี่ชอบลี่
มันฝรั่งอร่อยกว่ามันเทศ 100% พี่น้อง
ป้าน
ความนัวความนุ่มดีเดียวกันค่ะ
ไส้มาไล่มันเหรอ
ขอบคุณกระแซบเนาะ
ขนมจีนแป้งสดเด้อ ไม่ใช่แป้งมัก อร่อยแน่นอน
แม่นจ้ะเหนียวตุยตุย แซ่บ ข่อยหามันคือกันล่ะ เส้นหมดแล้วพี่น้อง เหลือแต่กะหล่ำ
ไม่น่าเชื่อนะ เราขายไปเกือบหมื่นห่อแล้ว โอเค
ค่ะพี่น้อง แซ่บ วันหยุด บ่วันหยุดก็เฮ็ดกินได้ ง่ายๆ ขอแค่มีเพียงพริกแกงไตปลา ปรุงรสสำเร็จรูปแพ็คนี้นะคะพี่น้อง 300 กรัมนะคะพี่น้องจ๋า เฮ็ดได้เป็นหม้อเลยค่ะพี่น้องจ๋า ในนี้จะมีเนื้อปลาโอละเอียดให้นะคะ แล้วก็จะมีชิ้นปลาโอให้ มีหน่อไม้ให้ด้วยค่ะพี่น้องจ๋า ปรุงรสเรียบร้อยนะคะ ยกเว้นแต่ว่าผู้ใดที่แบบว่ามักกินเผ็ดกว่านี้ แล้วก็ชอบกินเค็มกว่านี้ก็เพิ่มเติมได้นะคะพี่น้องจ๋า 1 แพ็คเนี่ย ราคารวมส่งอยู่ที่ 190 บาทนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็โปรโมชั่นขนมจีนแป้งสด ไม่ใส่สารกันบูด ตากด้วยแดดธรรมชาตินะพี่น้องจ๋า ไม่มีกลิ่นอับนะคะพี่น้องจ๋า โปรโมชั่น 3 ห่ออยู่ที่ 109 บาท ส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินจ้ะ ผู้ใดสนใจแบบใดนะคะ ก็ทักแชทมาหรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ คลิปนี้อิหล่าพากินกับเพจมิวสิกไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า